ดินปลูกหอมอะขายไปขายมาก็เกือบหมดกองแล้วค่ะพี่ๆ จัดส่งเยอะทุกวันเลยนะคะ นอกจากหอมแล้วก็คือดินปลูกหอมนี่แหละค่ะพี่ๆ ที่ขายดีมากๆ ลูกค้าสั่งไปแล้วติดใจกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆ นี่ยังไม่รวมลูกค้าที่มารับเองที่สวนด้วยนะคะ ของดีมีคุณภาพซื้อไปแล้วปลูกผักสวยปลูกหอมสวยอะใครจะไม่อยากซื้อเนาะทุกคนว่าปะพี่ก็บอกเฮ้ยเห็นขายตั้งนานเห็นขายเยอะแยะเลย แต่ทำไมไม่บอกราคาสักทีดินปลูกหอมนะคะ ถุงละ 50 บาทรวมค่าจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะพี่ๆ อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกหรือภาคตะวันตกเนี่ยเราก็จัดส่งไปถึงพี่ๆแน่นอนค่ะ จะสั่ง1ถุง2ถุง100ถุงพันถุงเราก็ส่งนะคะ เราไม่ใช่แบบเฮ้ยสั่งน้อยสั่งถุงเดียวไม่ส่งไม่นะคะ ลูกค้าสั่งถุงเดียวน้องก้อยก็ส่งเหมือนกันขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนน้องก้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่สั่งถุงเดียวหรือสั่ง100ถุงเนี่ยน้องก้อยก็รักเท่ากันค่ะดินปลูกเกรดพรีเมียมทุกถุงจ้า มีพี่ๆ FC ถามนะคะ ว่าได้ไปแล้วเนี่ยต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมต้องใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่าไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่าในถุงนี้เนี่ยน้องก้อยจัดเต็มไปให้เรียบร้อยแล้วสามารถนำไปปลูกผักปลูกหอมได้เลยไม่ใช่แค่หอมนะคะ ทุกคนก็คือผักสวนครัวได้ทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับก็คือได้หมดเลยวันนี้คนงานหยุดไป2คนค่ะ ก็มาแพ็คดินเองกับพี่ชายนะคะ วันนี้วุ่นวายมากทั้งหอมทั้งดิน แล้วลูกค้าก็สั่งมาเยอะซะด้วยนะวันนี้เหมือนลูกค้าแกล้งยังไงไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต่อให้คนงานอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยลูกค้าก็ได้รับของไว้แน่นอนเพราะว่าน้องก้อยนี่แหละจะลงมือแพ็คเองให้เลยวันนี้เราก็ไปส่งของที่เคอรี่เองเลยนะคะ ทุกคนเพียงดินก็คือไปด้วยจ้าอ่ะฉีกยิ้มไปหนึ่งทีถ่ายมาตั้งนานเพิ่งมองเห็นกล้องนะคะ ทุกคนพาลูกสาวมาแจกความสดใสค่ะ น้องเป็นผู้หญิงนะคะ แต่น้องแค่ยังไม่มีผม